สวัสดีครับ วันนี้ออกทริปตกปลาวันหยุดอีกแล้วนะครับ วันนี้ฟ้าปิดครับ โอกาสได้ตัวก็ไม่มากเท่าไหร่
ขึ้นจะปลาขึ้น แล้วบ่
เอาละครับ ปลาเคิงครับปลาเคิง โอ้ตัวงามตัวงาม
โอ้มีเมือกปลาเพาะห่มว่ะ มีเมือกปลาเพาะห่มได้แม่
แต่ว่ามันหลายอยู่นะ
ปลาเพาะมาวนแล้วปลาเคืองกินก้อนนี่ ถึงปลาลุด
ด้านโลอยู่พี่
น่าจะใหญ่กว่าตัวนี้
โอ้
ใหญ่กว่าตัวของกี้นี่นะ
หมุนวะ อุ้ยเอา โอ้ยของผมคือบ่กินแหน่
แหมมันกินให้ได้เลยบ่ติด เออ
สวยงามครับ
มากินพอดีคำ ใหญ่กว่าติด ดึงสามเทือแล้วบางนี่ฮะกระติดตัวนี้ฮะกระติดนี่ นี่นะ
สรุปยอดปลารวมประมาณ 10 กิโลครับ